สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนมาส่งท้ายปีด้วยการเปิด ไอ ดี ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลุงเซิร์ฟสิบสอง ห้าพยัคฆ์หนีเซิร์ฟสิบสาม จี แอล เอ็กซ์ แห่งเซิร์ฟสี่สิบเอ็ด ห้าพยัคฆ์ถอยแห่งห้าแปดสองและ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์ ไอ ดี ที่กากที่สุดเฮ้ยกากอะไรนี่ไซตามะใส่มั่วมาดูกันว่าทุก ไอ ดี จะโหขนาดไหนตัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง Morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อส่งท้ายปีผมจะเปิด ไอ ดี ทั้งหมดนะครับห้า ไอ ดี ที่ผมถืออยู่นะมาดูกันว่ามี ไอ ดี ไหนตึงๆบ้างนะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะตอนนี้ก็ สามหมื่นเก้าพัน เป็นที่เรียบร้อยนะก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากครับส่วนใครนะครับที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง Mor Ming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นแนวหกคูปองเพียงสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ สี่โมงครึ่งเราจะทำการแจกปองส้มนะครับทั้งหมด ยี่สิบสาม คูปองนะครับสิบรางวัลอย่าลืมมาร่วมสนุกในไลฟ์สดโอเคมาเริ่มที่ ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับก็คือ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สิบสองนั่นเองนะครับ ไอ ดี ตำนานแห่งกิลหงิดนะครับก็คือเดี๋ยวพามาดูหัวกิลปัจจุบันก่อนนะครับก็คือเป็นพี่ตอนนะหัวกิลปัจจุบันเนี่ยอ่ะเลื่อนไปนะครับอ่ะพี่ตอนนะหัวหน้าทีมนะคนปัจจุบันล่าสุดนะครับแล้วก็ไปดูผู้ก่อตั้งกันสักหน่อยดีกว่าตอนนี้นะครับผู้ก่อตั้งของเรานะครับอย่างอาจารย์กายหงิดนะครับไม่ on มาสามปีแล้วนะเออแป๊บแป๊บสามปีแล้วนะเว้ยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึก ไอ ดี ลุงกันก่อนเลยนะครับ ไอ ดี เนี่ยผมจะทำคลิปบ่อยนะมี ไอ ดี ลุงมี ไอ ดี ห้าพยัคฆ์นะเพราะว่าสอง ไอ ดี เนี่ยพลังไล่ๆกันแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันแล้วก็สามารถเอามาหนึ่งต่อหนึ่งกันได้นะครับอ่ะปึ๊บอันดับตอนนี้นะอยู่ที่อันดับเจ็ดนะพลังสูงสุดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะก็ meta ไม่ค่อย meta เท่าไหร่นะอืมสำหรับ ไอ ดี ลุงไม่ค่อย meta เท่าไหร่นะตัวละครใหม่สุดก็คือกระบองเหล็กนะแต่ก่อนหน้านี้คือแบบว่าแทบจะไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆแบบคนอื่นเขานะเห็นไหม <laughs> ยังเล่นหมาเฝ้าบ้านอยู่เลยนะเดี๋ยวดูดูเห็นนะดูดูตัวละครเนี่ยคือไม่ค่อยแบบ มากมายอะไรขนาดเหมือนของคนอื่นเนาะของคนอื่นมีพวกพิกก๊อตมีแบบว่าฟุบุกิมีอะไรพวกนี้ฮะแต่ ไอ ดี ลุงเนี่ยคือ น้อยมากนะครับสำหรับตัวละคร UR คือน้อยจัดๆเดี๋ยวมาดูของในกระเป๋ากันหน่อยดีกว่ามา ปึ๊บนี่แต่ของเขาเยอะนะแต่เขาไม่ได้ใช้เว้ยเออดูดิเห็นปะของบ้านอ่ะของลืมนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ดูดิโหเปิดได้แบบสามารถดันพลังไปสี่ร้อยล้านก็ได้นะแต่เขาไม่ดันดูดิเห็นหน้าตัว supply ด้วยตัว กลยุทธ์สองร้อยกว่าใบอย่างงี้ตัวดำสามร้อยเจ็ดสิบนะตัววูดดิเห็นปะดูเออเนี่ยดูตัว rune ห้าร้อยสิบแปดตัวม่วงอีกร้อยสิบเจ็ดเนี่ยของอย่างแน่นนะดูไอเทมปลุกตื่นเนี่ยคือมีเยอะไว้แต่เขาไม่ได้ปลุกตื่นมานั่นเองนะคือแบบว่าเขาแบบ ไม่ค่อยได้จริงจัง ไอ ดี นี้นะสำหรับ ไอ ดี ลุงนะก็ไปจริงจัง ไอ ดี ลุงสองหนึ่งศูนย์แล้วส่วนใหญ่นะเนี่ยคือ ไอ ดี แรกนะครับ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สิบสองนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ถัดไปกันจัดไปมาตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี ตำนานอีกหนึ่งตำนานนะครับตำนานไม่ได้ขายเสื้อผ้าแต่ลองได้ทุกตัวนะครับอย่าง ไอ ดี ห้าพยัคฆ์นี่เซิร์ฟเวอร์สิบสามนั่นเองนะครับตอนนี้ก็พลังสูงสุดนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้าล้านนะคือไม่ค่อยได้ดันนะสำหรับ ไอ ดี นี้แล้วก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วด้วยนะสำหรับ ไอ ดี แบบว่าคือแบบว่า ไอ ดี มันเยอะไงตอนเนี้ยก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสนะผมก็ไปทำ ไอ ดี ลุงสิบสอง ไอ ดี ลุงสองหนึ่งศูนย์คือแบบว่ามันปั้นสุดไงก็สามารถรีวิวได้แบบว่าแบบเห็นภาพชัดกว่านะผมก็เลยไม่ค่อยได้จะจริงจัง ไอ ดี นี้สักเท่าไหร่นะถ้าถามว่ามีของดองไหมมันก็มีแหละถ้าผมไม่ได้ใช้นะผมก็รอตัวละครอย่างเกียโรนะตัวดำเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะตัววุฒก็มีเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดใบนะแล้วก็แบบว่าพวกของต่างๆนะตัวแดงก็ยังมีอยู่นะแล้วก็พวกไอเทมปลุกตื่นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำไงส่วนมากไอดีนี้ก็ถามว่า meta ไหมก็ก็ meta กว่าลุงอ่ะเออ meta กว่าไอดีลุงเซิร์ฟสิบสองนะก็เห็นไหมมีพวกราชาทะเลมีอัศวินนะมีโซนิกใหม่เห็นไหม มีแบบนี่อะตอมิกก็มีโกไคสึก็มีนะสำหรับไอดีนี้นะอืมทัตสึมากิก็มีแต่ลุงไม่มีนะก็จะประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี ห้าพยัคฆ์เนี่ยคือผม คือมันถือหลาย ไอ ดี ไงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้โฟกัสกับ ไอ ดี ห้าพยัคฆ์นี่สักเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าแบบว่ารีวิวปั้นสุดวันแรกผมไม่เอาตัวสองหนึ่งศูนย์มาทำไงเพราะว่าดาวม่วงมันตันมันก็จะ ทำให้คนดูเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนกว่าว่ามันโหดยังไงแต่ถ้าเราเอา ไอ ดี ที่แบบว่าพลังไล่ๆกับคนอื่นไปสู้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นภาพก็ก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยจะจริงจังกับ ไอ ดี นี้นะครับต่อไปเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ถัดไปกันเลยมาตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี จี แอล เอ็กซ์ แห่งเซิร์ฟเวอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ ไอ ดี นี้ถามว่าผมรีวิวไหมก็ไม่ค่อยนะเพราะว่าตัวละครไม่ค่อย meta นะสำหรับตัวละครนี้นะก็คือแบบว่าพลังอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าล้านนะครับแล้วก็ไปเจอกับพวกเนี่ยบาจิแก๊งพวกกับคือแบบพวกพลังสูงๆเห็นปะ โอ เอ็ม จี กิฟมีรักอะไรเงี้ยคือ ไอ ดี เนี่ยผมแบบแทบสู้ใครไม่ได้นะผมก็เลยไม่ค่อยได้จะรีวิว ไอ ดี นี้เท่าไหร่นะเห็นป่ะคือแบบว่าตัวละครคือแบบว่า UR น้อยมากมีแบบ UR ประมาณ ห้าหก ตัวอะหนึ่งเนี่ยกาโร่สอง จีโฟ สามคิงสี่อัศวินห้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยดูเห็นปะคือแบบอืมแล้วก็กระบองเหล็กแล้วก็ทัตสึมากิโบลอสอย่างเงี้ยเห็นปะซุยริวแล้วก็เนี่ยเป็นเอเดนอาร์บวกหมดเลยคือตัวละคร UR น้อยมากสำหรับ ไอ ดี เนี่ยแต่ว่าตัวดำเยอะเว้ยเออเขาไม่ยอมเปิดดูดิขนาดพวกกล่องพวกอะไรเนี่ยเห็นไหมของเยอะมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะอ่ะดูดูของดิคือสามารถดันได้นะเว้ยแต่ว่าไม่ได้ดันนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมตัวดำหกร้อยยี่สิบใบเออต่อวุ้นร้อยห้าสิบสองนะครับตัวรูนอีกสองร้อยสิบนะตัวม่วงอีกร้อยสามสิบแปดดูดิ เห็นปะของอย่างแน่นนะไอเทมปลุกตื่นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่ได้ปลุกมาแค่นั้นเองนะคือสำหรับ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ผมเนี่ยทำน้อยที่สุดของปีนี้เลยนะคือแทบไม่ได้เข้าเลยเพราะว่าตัวละครเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดตัวละครใหม่ๆนะก็เลยไม่ค่อยได้จะรีวิว ไอ ดี นี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ถัดไปกันเลยมาตอนนี้เราก็อยู่กับตำนาน ไอ ดี พังแห่งเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดสอง ไอ ดี ห้าพยัคฆ์ถอยนะ ไอ ดี นี้นะถามว่าทำบ่อยไหมก็ก็ได้อยู่นะเพราะว่า ไอ ดี เนี่ยผมเอามาทำพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับการแก้ ไอ ดี หรือว่าแนะนำแนวทางสำหรับสายฟรีหรือว่า ไอ ดี เซิร์ฟใหม่ๆนะเพราะเป็น ไอ ดี เซิร์ฟใหม่ด้วยนะครับก็คือเซิร์ฟห้าแปดสองนะก็คือมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันเนี่ยผมก็สามารถเอา ไอ ดี เนี่ยมาทำการรีวิวหรือว่ามาสู้กับตัวละครต่างๆได้นะครับตอนนี้พลังสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะเออตัวละครก็ถามว่าดีไหมก็คือดีเด้อตัวแบบตัวละครเยอะกว่า ไอ ดี เมื่อกี้อ่ะเนี่ยดูกาโร่เห็นนะกาโร่นี่มีด้วงด้วยมีราชาทะเลมีอัศวินนะครับ จี โฟร์ ไฟประกายแสงซุยริวโซนิกใหม่ก็มีคิงนะมีเฮลไฟด้วยมีซอมบี้ด้วยนะครับมีจักรพรรดิเด็กด้วยมีโบรอสเนี่ยก็เป็นตัวละครต่างๆนะคือ ไอ ดี เนี่ยผมจะเอามาเปิดสลับกับ ไอ ดี หลักซะส่วนใหญ่นะคือก็ถามว่าเห็นบ่อยไหมก็เห็นบ่อยนะถ้าถามว่ามีของดองไหมก็มีเออของดองไม่ได้ไม่มีผมมีดองทุก ไอ ดีนะไม่ต้องห่วงนะเห็นป่ะตัวดำอีกร้อยยี่สิบเจ็ดใบนะแล้วก็มีตัววุ้อีกร้อยหกใบนะดูเห็นนะของก็พอได้อยู่แล้วก็ไอเทมปลุกตื่นก็มีนะแต่ ไอ ดี นี้ผมให้แอดมินเป็นคนเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่เพราะว่างานผมโคตรเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ถัดไปกันเลยมาเดินทางมาถึง ไอ ดี สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะ ไอ ดี นี้ถามว่าทำบ่อยไหมก็ก็บ่อยอยู่นะเพราะว่า ไอ ดี นี้เอามาแบบว่าปั้นสุดแล้วก็แบบรีวิวแล้วก็ test ได้ไง ไอ ดี เนี่ยคือมันโหดจัดโหดจริงนะมาดูในส่วนของอันดับกันก่อนนะก็อันดับหนึ่งเลยนะพลังสูงสุดอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสี่ล้านนะ ไอ ดี นี้ถามว่า meta ไหมไม่ค่อย meta เท่าไหร่แต่ถ้าถามปั้นสุดไหมโคตรสุดนะคิงตัวเดียวก็พลังหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านอ่ะเออกาโร่พลังหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะกระบองหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเกวินหนึ่งร้อยสิบสามล้านนะยุงหนึ่งร้อยเก้าล้านเห็นไหมจักรพรรดิเด็กหนึ่งร้อยหกล้านนะซุยริวเก้าสิบล้านนี่ขนาดไม่ได้เล่นแล้วนะยังเก้าสิบล้านอ่ะคือตึงจัดนะสำหรับ ไอ ดี นี้เห็นไหมคือตัวละครต่ำๆเนี่ยคือไม่มีต่ำกว่าห้าสิบล้านนะคือแบบว่าโหดจัดนะอ่ะนี่คือแบบว่าดาวม่วงแน่นๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโม้ดูแน่นๆนะครับแน่นๆแน่นๆคือแบบว่าของดองแน่นด้วยเดี๋ยวพามาดูในส่วนของกระเป๋าก่อนนี่เป็นไงดูดูนี่เป็นไงโคตรโหดโคตรอันตรายสำหรับ ไอ ดี นี้ดูดูดูนี่ตัวดำอีกห้าร้อยยี่สิบห้าต่ออาวุธอีกสองร้อยกว่าเป็นไงโคตรโหดนี่ตัวม่วงตัวม่วงเจ็ดร้อยสองใบเป็นไงเออการันตีแล้วการันตีอีกอะสำหรับ ไอ ดี นี้คือแบบว่าสามารถมาย้อนทำตัวละครได้นะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ทำเท่าไหร่ดูเห็นปะหินฮีโร่สิบเอ็ดหินปีศาจอีกห้าดูสามารถปลุกตื่นได้หมดอะเห็นปะโคตรโหดโคตรอันตรายสำหรับ ไอ ดี นี้คือโหดที่สุดที่ผมถือไว้แล้วนะเพราะว่าพลังเกือบเจ็ดร้อยล้านเนี่ยครับแล้วก็ คือถ้าถามว่า ไอ ดี ไหนที่ทำบ่อยสุดนะ บอกได้เลยว่าเป็นลุง สิบสอง กับ ห้า พยัคฆ์หนี เพราะว่า ไอ ดี ลุง สิบสอง กับ ห้า พยัคฆ์หนีเนี่ย คืออยู่กิลหงิดเหมือนกัน อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกัน แล้วก็พลังไล่ๆกันนะ เออ พลังไล่ๆกัน คือของใน ไอ ดี เนี่ยคือจะไล่ๆกัน แล้วก็สามารถทำคอนเทนต์หนึ่งต่อหนึ่งได้ง่ายกว่า เพราะว่าผมสามารถเข้าออกเข้าออกสลับตัวจัดวางตัวหนึ่งต่อหนึ่งสู้กันได้ง่ายกว่า ถ้าถามว่า ไอ ดี เซิร์ฟอื่นๆเนี่ยเอาไว้รีวิวอย่างเดียวนะ แต่ถ้า test หนึ่งหนึ่งเนี่ยต้องเป็นลุง สิบสอง กับ ห้า พยัคฆ์เลยที่ทำให้เกิดคอนเทนต์ตลอดทั้งปีนั่นเองเนี่ย เอาจริงนะ คือปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยมากสำหรับผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยทำเองก็สามช่องแล้ว แล้วก็ตัดปก แล้วก็ตัดคลิปให้กับลุงยุทธด้วยก็เป็นสี่ช่องนะครับ ไหนจะงาน เอ็กซ์ เซเว่น Game อีก ไหนจะโอ้โหคือแบบว่าเป็นปีที่แบบว่าลากเลือดมากนะสำหรับผมนะ ก็คือตลอดปีเนี่ยถ้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ สนุกด้วยนะครับ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะ เอาจริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคอนเทนต์นะครับที่คอยมอบให้กันนะครับตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือสนุกสนานมากนะครับ แล้วก็ถ้าผมเนี่ยทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ หรือว่าทำให้ใครไม่พอใจนะ ผมก็ขอโทษทุกคนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็คือคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกับเกียโร UR นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แจก ยี่สิบสาม คูปองนะครับ สิบ รางวัลนะ เออ อย่าลืมนะ ในไลฟ์สดนี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย ผมก็ได้เปิดทุก ไอ ดี ให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับ อย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub นะ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บายบายครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหน